กองทุน SPDR กองทุนที่นักเทรดทอง ไม่ควรมองข้าม SPDR คือกองทุนทองคำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยข้อดีของการลงทุนกองทุน SPDR คือ หนึ่ง เป็นกองทุนรวมที่มีสภาพคล่องสูง ซื้อขายสะดวกด้วยราคาที่ใกล้เคียงกับทองคำแท่งในตลาดโลก และยังมีอัตราค่าธรรมเนียมที่ต่ำอีกด้วย สอง เปิดโอกาสให้ลงทุนได้ไม่เกี่ยงแม้เป็นรายย่อย หรือรายใหญ่ ด้วยเหตุนี้ทำให้กองทุน SPDR เหมาะที่จะลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยง และยังมีอัตราการเติบโตของกองทุน ชนะอัตราเงินเฟ้ออีกด้วย เพราะงั้นกองทุน SPDR คือกองทุนที่มีบทบาทสำคัญต่อการปรับตัวของราคาทองคำในตลาดโลกเลย สำคัญขนาดนี้ หากคุณต้องการเทรดทองตามแนวโน้มของกองทุน SPDR สามารถเปิดบัญชีกับ Interstellar ได้เลย และนี่คือ
Go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. We against the clock. Head held high to the north.